ไม่รู้เขาทำอะไรนะครับ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรอยู่ เราไม่รู้เลย ในช่างทำอะไรครับในช่าง
ไป
ในช่างทำอะไร
ทำงาน
ทำไมไม่นอนอ่ะ
ไม่ใช่งานของเรา เราต้องมาแล้วเราต้องทำงาน
ทำงาน ทำไมไม่นอน
ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวมันนอนไม่ได้มันชาร์จมา
หัวหน้างานมา
ชาร์จมาแล้วมันนอนไม่ได้แล้ว
โอ้